สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือกันอีกเล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Art of Focus หรือศิลปะแห่งสมาธิ ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้แค่สอนให้เรามีสมาธิดีขึ้น แต่ยังเผยให้เห็นว่าสมาธิคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพในทุกด้านของชีวิต ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าวันๆหนึ่งทำอะไรเยอะแยะ แต่ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หรือสมองวอกแวกง่ายจนน่าหงุดหงิด ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะรู้จักกับศิลปะแห่งสมาธิที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลครับ โดยผมจะขอสรุปออกมาเป็น เก้า ส่วนตามเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ มาเริ่มที่ส่วนที่หนึ่งกันเลยครับ ส่วนที่หนึ่งพลังของสมาธิซึ่งเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จ เริ่มต้นกันที่หัวใจของหนังสือเล่มนี้กันเลยนะครับ คือเรื่องของสมาธิ ที่หนังสือบอกว่าเป็นรากฐานสำคัญของความก้าวหน้าของเราในทุกด้าน ลองคิดถึงคนที่คุณชื่นชมสักคนสิครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักธุรกิจ หรือศิลปิน เชื่อไหมครับว่าพวกเขาล้วนมีความสามารถในการมีสมาธิจดจ่อที่เหนือกว่าคนทั่วไป ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของความสำเร็จจริงๆหนังสือเล่มนี้อธิบายไว้น่าสนใจมากว่าสมาธิเป็นตัวแยกการทำงานที่มีเป้าหมายชัดเจน ออกจากความวอกแวกที่ไร้ทิศทาง และสมาธิไม่ใช่แค่ทักษะธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสิ่งที่กำหนดคุณภาพชีวิตของเราเลยนะครับ เป็นเหมือนสกุลเงินที่เราใช้ในโลกของเป้าหมายและความสำเร็จ ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือคนที่มีสมาธิดี เหมือนคนที่มีไฟฉายในที่มืด เขาจะเห็นทางไปสู่เป้าหมายได้ชัดเจนกว่าคนอื่นในขณะที่คนทั่วไปกำลังวุ่นวายและหลงทางอยู่กับสิ่งเร้ามากมายในชีวิต ส่วนที่สอง สมาธิคือทักษะที่ฝึกได้ และทุกวันนี้เราต้องการมันมากกว่าที่เคย ผมมีข่าวดีมากๆมาบอกครับ ทักษะคือสมาธิที่ฝึกได้ครับ เป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งแข็งแรง และเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกแง่มุมของชีวิตเลยครับ แต่ในโลกปัจจุบันที่มีแอปนั่นแอปนี่มีการแจ้งเตือนไม่หยุด มีคอนเทนต์ใหม่ๆให้เราได้เสพตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความสามารถในการมีสมาธิกลายเป็นสิ่งที่หายากหรือทำได้ยากขึ้นในทุกวัน ลองนึกว่าคุณกำลังพยายามอ่านหนังสือสักเล่ม แต่สมองก็เริ่มอยากจะเช็คโซเชียล หรือเปิดนั่นดูเปิดนี่ดู นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา หนังสือเล่มนี้บอกว่าในยุคที่ทุกอย่างแย่งชิงความสนใจของเราไปเรายิ่งจำเป็นต้องตั้งใจให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้น เพราะความสุขฉาบฉวยจากการเลื่อนดูโซเชียลหรือความบันเทิงแบบทันใจ มักบดบังสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆในชีวิตอย่างการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือการพัฒนาตัวเองในระยะยาวครับ ส่วนที่สาม ชนะใจตัวเอง เอาชนะการล่อใจทั้งหลาย มีประโยคนึงในหนังสือที่ผมชอบมากๆก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้รับความพึงพอใจทันที แต่อยู่ที่ความสามารถในการมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่มีคุณค่า ลองนึกดูนะครับ ทุกวันนี้เราฝึกให้คลิกทันที กดไลค์ทันที ได้รางวัลแห่งความพึงพอใจทันที แต่ชีวิตที่มีความหมายไม่ได้สร้างจากการกระทำแบบนั้น เราต้องเรียงลำดับความสำคัญใหม่และสร้างแผนการให้ชัดเจน เพื่อต้านทานสิ่งที่มาดึงความสนใจหรือสมาธิของเราออกไป เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเรารู้สึกยุ่งวุ่นวายทั้งวันทำนู่นนี่ไม่หยุด แต่พอถึงเย็นกลับรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรที่สำคัญเลยจริงๆ นั่นเพราะเราหลงไปกับสิ่งที่หนังสือเรียกว่าความวุ่นวายที่ไร้ค่า ต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จที่เลือกทำงานที่มีความหมายและทุ่มเทลงไปอย่างมีสมาธิ หนังสือยังเตือนไว้อีกว่าอย่าปล่อยให้โลกภายนอกมากำหนดว่าชีวิตของเราควรจะเป็นยังไง แต่ให้เราฝึกสมาธิเพื่อเห็นทางของตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่สำคัญกับเราจริงๆ และทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆครับ ส่วนที่สี่ รู้จักตัวเอง รู้จักชีวิต มองจากมุมมองที่กว้างขึ้น ในตอนนี้ผมอยากชวนให้เพื่อนๆลองถามตัวเองสักนิดครับว่าเรารู้จักตัวเองดีแค่ไหน เพราะหนังสือบอกว่าตัวตนของเรานั้นเกิดจากความเชื่อ มุมมอง และวิธีคิดต่างๆที่เราสั่งสมมา และสิ่งที่สำคัญคือสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงได้ครับ คนส่วนใหญ่ยึดติดกับตัวตนแบบเดิมๆ ทำให้ปรับตัวได้ยากเมื่อชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา แต่คนที่มองโลกกว้างๆ และมีสมาธิจะเห็นทั้งตัวเรา และชีวิตนั้นไหลเลื่อนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เรามีอารมณ์ที่มั่นคงและยืดหยุ่นมากขึ้น ผมขอเล่าเรื่องเปรียบเทียบให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกับการนั่งริมแม่น้ำครับ บางคนจ้องมองน้ำไหลไปและกังวลว่ามันจะไหลไปในทิศทางไหน เปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่คนที่มีสมาธิและปัญญาจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ เขาจะปรับตัวเข้ากับมันได้อย่างสงบครับ ส่วนที่ห้า เชื่อมตัวตนกับกิจกรรมเพื่อค้นพบจุดสมดุลที่ลงตัว ในหนังสือนี้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เราเป็นกับสิ่งที่เราทำ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หลายครั้งเราแยกสิ่งที่เราทำออกจากตัวตนที่แท้จริง เช่นเราทำงานด้านวิทยาศาสตร์เพื่อเงิน แต่ตัวตนจริงๆของเราชอบด้านศิลปะ แต่หนังสือบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข คือคนที่เชื่อมสิ่งที่รักและหลงใหลกับสิ่งที่ทำเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นเส้นทางที่สอดคล้องกับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เหมือนนักดนตรีที่รักในดนตรี และฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ เมื่อเขาเล่นดนตรี สิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาทำกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือจุดที่มีสมาธิอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่หนังสือเรียกว่า flow state หรือภาวะลื่นไหลที่ทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เราทำครับ ส่วนที่ หก เรียนรู้จากธรรมชาติมองเห็นการเชื่อมโยงของทุกสิ่ง ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มีมุมมองที่สวยงามมากๆเกี่ยวกับการมองชีวิตในภาพกว้าง โดยเฉพาะการเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว ลองนึกถึงวัฏจักรของน้ำนะครับ น้ำระเหยจากทะเลขึ้นไปเป็นเมฆแล้วตกลงมาเป็นฝน ไหลลงสู่แม่น้ำและกลับสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการแสดงให้เห็นถึงการแยกและรวมตัว การเปลี่ยนแปลงและความต่อเนื่องที่หมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรามีสมาธิและมองออกไปในมุมมองกว้างๆ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบเหล่านี้ในชีวิตของเราเองด้วย ช่วงเวลาของความสำเร็จและความล้มเหลว การได้และการเสีย และเมื่อเราเข้าใจและยอมรับวัฏจักรเหล่านี้ เราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นมากๆ จิตใจจะสงบและมีพลังมากขึ้น ผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยรู้สึกว่าบางช่วงชีวิตช่างยุ่งยากและสับสน แต่ถ้าเรามีสมาธิและมองโลกให้กว้างพอ เราจะเห็นว่าความยากลำบากเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ใหญ่กว่า และมันจะผ่านไปเหมือนเมฆฝนที่ต้องตกลงมาเพื่อให้พืชพันธุ์ต่างๆได้เติบโต ส่วนที่ เจ็ด ใช้เทคโนโลยีอย่างฉลาดสร้างคุณค่าในยุคดิจิตอล ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆในโลกปัจจุบัน นั่นคือการใช้เทคโนโลยีและการสร้างคอนเทนต์อย่างมีสมาธิ เพื่อนๆครับ ยุคนี้เป็นยุคทองของครีเอเตอร์จริงๆนะครับ คนธรรมดาอย่างเราๆสามารถสร้างคอนเทนต์เพื่อแบ่งปันความรู้ หรือแม้แต่การสร้างธุรกิจได้จากความสนใจและความเชี่ยวชาญของเราได้ แต่ท่ามกลางโอกาสมากมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เราทำ หนังสือบอกว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนวิธีทำงานและสร้างรายได้ของเราไปแล้ว ควรจะสร้างคุณค่าด้วยตัวเองมากขึ้น แทนที่จะทำงานแบบเดิมๆในบริษัท แต่ความท้าทายก็คือเทคโนโลยีเองก็เป็นสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจของเรามากที่สุดด้วยเช่นกัน เคล็ดลับก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ใช้มันเป็นเครื่องมือสร้างคุณค่า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดึงความสนใจของเราออกไป ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จในยุคดิจิตอลนี้ครับ พวกเขาล้วนใช้เทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมายและมีสมาธิ ไม่ใช่ถูกเทคโนโลยีใช้หรือถูกครอบงำครับ ส่วนที่ แปด พึ่งพาตัวเองและรับผิดชอบเป็นกลยุทธ์ใหม่ในการพัฒนาตน หนังสือชี้ให้เห็นว่าในโลกที่แข่งขันกันสูงและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ เราต้องมีกลยุทธ์ใหม่ในการพัฒนาตัวเอง สมัยก่อนเส้นทางสู่ความสำเร็จของแต่ละคนค่อนข้างชัดเจนครับ เรียนให้จบหางานดีๆ ทำไปจนเกษียณ แต่ทุกวันนี้เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ และต้องรู้จักทำการตลาดให้ตัวเองด้วย ผมชอบแนวคิดที่หนังสือนำเสนอมากๆ ก็คือให้เราสร้างชีวิตที่มีนิสัยและกิจวัตรดีๆ ที่สอดคล้องกับช่วงเวลาที่เรามีพลังสูงที่สุด เช่นถ้าเรารู้ว่าตัวเองทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเช้า ก็ควรจัดเวลาให้ได้ทำงานสำคัญๆในช่วงนั้นครับ และอีกแนวคิดที่น่าสนใจคือ Deep Work หรือการทำงานที่มีสมาธิอย่างลึกซึ้ง ซึ่งหมายถึงการทำงานที่ต้องใช้สมาธิและแนวคิดสร้างสรรค์ระดับสูงในช่วงเวลาที่ปราศจากการรบกวนใดๆ นี่เป็นวิธีที่ทรงพลังมากในการสร้างผลงานที่มีคุณค่า ส่วนที่ เก้า ส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับ คือการสร้างอาชีพที่มีความหมาย และใช้ทักษะพิเศษของคุณ ในตอนสุดท้ายนี้หนังสือพูดถึงการสร้างอาชีพที่มีความหมายและยั่งยืน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับทุกคนในยุคนี้ หัวใจสำคัญคือการค้นหาทักษะที่มีอิทธิพลต่อโลกและเป็นจุดแข็งของเรา และมุ่งมั่นพัฒนามันอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ในยุคดิจิตอลนี้ทักษะอย่างการเขียนโปรแกรม การทำการตลาด การสร้างเนื้อหาออนไลน์และการขายมีมูลค่าสูงมาก ถ้าคุณฝึกฝนทักษะเหล่านี้อย่างมีสมาธิและจริงจังกับมันมากพอ คุณจะมีโอกาสสร้างอาชีพที่น่าตื่นเต้นและมีความหมายได้ ที่สำคัญที่สุดการสร้างคอนเทนต์ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นบทความ พอดแคสต์ที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ หรือวิดีโอ กลายเป็นวิธีหลักในการสร้างคุณค่าและเข้าถึงผู้คนทั่วโลก บางคนอาจจะมองว่านี่เป็นเพียงแค่เทรนด์ระยะสั้น แต่ผู้เขียนมองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในวิธีที่ผู้คนสร้างคุณค่า และหาเลี้ยงชีพในปัจจุบันและอนาคตต่อไปครับ มาสรุปหนังสือเล่มนี้ส่งท้ายกันสักนิดนะครับ วันนี้ทั้งหมดคือสาระสำคัญจากหนังสือ The Art of Focus หรือศิลปะแห่งสมาธิ ผมหวังว่าบทสรุปหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนครับ การมีสมาธิจดจ่อไม่เพียงแต่เป็นทักษะสำหรับการทำงาน แต่เป็นรากฐานของชีวิตที่มีความหมายและสมบูรณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและการเบี่ยงเบนความสนใจออกไป การฝึกศิลปะแห่งสมาธิจะเป็น superpower ที่ช่วยให้คุณโดดเด่นและประสบความสำเร็จได้ ตามที่หนังสือเล่มนี้สอนไว้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เพื่อนๆได้คิดต่อสักข้อหนึ่งครับ วันนี้เพื่อนๆให้สมาธิกับอะไรที่สำคัญและมีความหมายสำหรับชีวิตแล้วหรือยังครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในสรุปหนังสือเล่มถัดไป วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ